สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ก็กลับมาพบกับช่องหวยเด็ดไร้สาระกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ หลังจากที่หายไปเกือบหนึ่งเดือน <laughs> ถามว่าหายไปไหนมา ก็หลังๆเนี่ยทำงานแล้วแบบ Facebook มันอัพระบบใหม่ ก็เลยแบบเกิดปัญหาเยอะ ก็เลยแบบเครียดๆ แล้วก็พอแก้ปัญหาไม่ได้เนี่ย มันก็จะไป ไปตรงอื่นไม่ได้อะ คือไม่อยาก ไม่มีอารมณ์ทำอะไรเลย ก็เลยกลายเป็นคนขี้เกียจ คือพยายามหาวิธีแก้ตรงนั้นน่ะ จนแบบว่าทิ้งตรงนี้ไปอะไรเงี้ย งวดที่แล้วเสียดายมากเลย ปังไม่ได้ลงคลิป ปังไม่ว่าง แต่ว่าก่อนวันหวยออกหนึ่งวัน ปังเข้าไปฝะไปไปส่งความฝันนะ แล้วก็แคปแคปเก็บเอามาอ่าน ก็งวดนั้น งวดที่แล้วมั่นใจมากเลย เจ็ดเก้า ไม่ได้บอกใครก็มีคนทักมาขอในไลน์เนาะ แค่คนเดียว ปังก็ให้เขาไป แต่ว่าปังบอกเขาไปบ่ายสองโมงครึ่งแล้ว เพราะว่าปังนอนเช้า แปดโมง เก้าโมง แล้วก็ตื่นบ่ายสอง บ่ายสาม บางทีสี่โมงเย็น อืม ปังเสียดายมากเลยที่ไม่ได้บอกสมาชิกในช่องเนาะ เสียดายมากเลย คือถ้าให้ปังอะเล่าทุกวันทำคลิปทุกวันเนี่ย ตัวเลขในหัวปังจะเยอะ และปังจะไขว้เขว แต่ถ้าเหมือนงวดสามเก้าอ่ะ ปังลงแค่คลิปเดียว ปังก็มั่นใจสามเก้า เพราะว่าฝันที่ใกล้หวยจะออกจะฝันแม่นที่สุด ปังก็เลยจะมั่นใจตัวเลข แต่วันนี้หลายฝันนะ ตั้งแต่วันที่ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ปังยัง ยังไม่มั่นใจตัวเลข แต่ว่าซื้อไปแล้วคืออายุราชินี สี่สิบสาม สี่สามสามสี่ ซื้อไปแล้วนะคะ ก็ขออนุญาตเจ้าของความฝันทุกท่านด้วยนะคะ ขอเป็นสะพานบุญในการบอกเล่าเรื่องราวส่งต่อความฝันนะคะ ก็หวังว่าจะไม่มี จะไม่มีใครหวงความฝันเนาะ เพราะว่าไม่มีใครรู้ว่าเลขจะออกอะไร ปังเล่าเนี่ย ดูดิ ตัวเลขมากมายไม่ได้ซ้ำกันเลย ไม่มีใครสามารถรู้ว่าหวยจะออกอะไรนะคะ เป็นแค่แนวทาง ปังก็มาเล่าเป็นแค่แนวทางนะคะ ให้ทุกคนเอาไปพิจารณา เก็บเอาไว้อ่านแบบเผื่อไปตรงใจตรงฝันของเราเนาะ ก็จัดตามที่ตัวเองชอบนะ ปังเขียนวันที่ยี่สิบเจ็ด แต่ว่าตอนนี้มันเป็นเวลาตีสามสามสิบแปด วันนี้ก็เป็นวันที่ยี่สิบแปดนะ ก็เริ่มจากฝันแรกผู้หญิงฝันวันที่ยี่สิบสี่ ฝันเห็นลูกสาวแล้วมองไปที่หน้าลูกมีเลขเก้าแปดหนึ่ง ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่ยี่สิบสี่ ฝันว่าบ้านถูกรื้อถอน บ้านเลขที่ สี่สิบแปดทับแปด ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่ยี่สิบสี่ ฝันว่า ปวดฉี่ หาห้องน้ำเท่าไหร่ก็ไม่มี มีแต่คนเข้า จนมีผู้หญิงมาเรียกว่า ให้เข้าที่บ้านเขาเป็นร้านขายของที่ระลึก คนขายพูดไทยไม่ชัด เขาบอกว่าเป็นคนญี่ปุ่น มาเปิดร้านที่ไทยขายของไม่ได้เลย ช่วยเขาซื้อหน่อย เราเลยเอาพวงกุญแจรูปช้างหนึ่งอัน เขาบอกว่า แปดสิบเก้าบาท ให้แบงค์ร้อยเขาทอนให้หนึ่งบาท เราบอกว่าขาดอีกสิบบาท แล้วก็ตื่นพอดี ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่ยี่สิบสี่ ฝันว่าในหลวงรัชกาลที่สิบ สิ้นพระชนม์ พระชายาศรีรัตน์มาชวนเราไปช่วยงานศพ เราถามว่าในหลวงรัชกาลที่สิบ อายุเท่าไหร่ตอนสิ้นพระชนม์ ท่านศรีรัตน์ตอบว่า หกสิบเก้า ต่อมาผู้ชายฝันวันที่ยี่สิบสี่ ฝันว่าน้องสาวเอาเงินมาให้มีเลขธูปด้วย เจ็ดหนึ่งแปด เราไม่รู้เขาฝันยังไงนะ เขาเขียนมาแบบนี้ปังก็เล่าแบบเนี้ย ต่อมาผู้ชายฝันวันที่ยี่สิบสี่ ฝันว่ารูปปั้นช้าง ยืนยกขาหน้าหนึ่งขา ขาที่ยกมีเลข ห้าห้าเก้าเก้า อันนี้มาให้ทุกคนแคป เห็นไหม ต้องขยายไหมเอ่ย แคปเก็บเอาไว้อ่านนะคะ อย่าเพิ่งบ่นเขานะ ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่ยี่สิบสี่ ฝันว่าไฟไหม้รถเครื่อง ไฟลุกท่วมเลย แฟนขี่เรานั่งซ้อน ร้อนก็ร้อนยังขึ้นไปนั่ง ทะเบียนรถ หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่ยี่สิบสาม ฝันเห็นผีอย่างเฮี้ยน คนในหมู่บ้านกลัวกันจนไม่กล้าออกจากบ้าน มีคนบอกว่า ผีสิงอยู่ที่ห้อง ห้องที่สิบแปด อายุสิบแปด ต่อมาผู้หญิงฝันวันพฤหัส ฝันว่าพี่สาวโอนเงินเข้าบัญชี สามร้อยเจ็ดสิบบาท ฝันต่อมาผู้หญิงฝันวันที่ยี่สิบสาม ฝันว่าพระสักที่มือให้ ถามท่านว่าค่าครูเท่าไหร่ ท่านบอกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบบาท ตอนสักรู้สึกเจ็บ พอสักเสร็จเนี่ยเรายื่นเงินใส่ขันที่ท่านวางเอาไว้อะให้ใส่ค่าครู แต่ท่านไม่เอา ท่านเอาตังในขันน่ะมาให้เรา เป็นแบงค์ห้าสิบจำนวนสองใบ ก็คือท่านคืนให้หนึ่งร้อยบาท ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่ยี่สิบเอ็ด ฝันว่าในหลวงรัชกาลที่สิบกับองค์พามาที่ห้อง พูดคุยยิ้มแย้มท่านสวยมาก เลขที่ห้องนะคะ หนึ่งเก้าทับแปดสี่ ปังตั้งแต่เล่าฝันมานะ ถ้ามีคนฝันว่า เกี่ยวกับเชื้อราชวงศ์ แล้วแต่ว่าจะเป็นองค์ไหน ที่เป็นราชวงศ์อะ ถ้าเสด็จมาที่บ้าน ได้นั่งได้พูดคุยอะไรเงี้ย บ้านเลขที่นี่ออกตลอดเลย ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่ยี่สิบห้า ฝันว่านำเงินไปฝากธนาคารหนึ่งล้านบาท พอไปเปิดดูในสมุดบัญชีมียอดเงินฝากสิบล้านบาท รวยมากเลย อยากจะได้สักหกล้าน <laughs> แคปเก็บไว้อ่านนะคะ ไม่ได้ไปตอบคอมเมนต์ ยังไม่ได้อ่านคอมเมนต์เลย หนึ่งเดือนแล้วเนาะ เห็นแวบๆในอีเมล มีคนคอมเมนต์บอกไม่เล่าฝันแล้วเหรอ ต่อมาผู้หญิงฝัน ฝันว่ามีคนเขียนเลขใส่แขนเราข้างฝา หนึ่งเจ็ดห้าหนึ่ง เราถามอะไรเนี่ย เลขอะไรเหรอ เขาตอบว่าก็ให้ไง อยากได้ไม่ใช่เหรอ เขาบอกว่าเขียนตัวใหญ่มาก ตัวเต็มแขน สีดำเหมือนใช้ถ่านเขียน ต่อมาฝันว่าขึ้นไปบนต้นไม้ เห็นเลขหนึ่งห้าเจ็ด ฝันต่อมาผู้หญิงฝันว่าไปซื้อหวย ลูกคนขายเนี่ยยังเล็กหัดหัดพูด เขาเขียนหวยให้เจ็ดศูนย์ เลยบอกว่าสองตัวเองเหรอ ขอสามตัว เด็กเขียนให้เจ็ดศูนย์ห้า ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่ยี่สิบสี่ ฝันว่าลูกบอลหล่นลงมา เลขห้าศูนย์เจ็ด งวดที่แล้วเขาฝันว่าเลขอั้นห้าเก้าเจ็ด คนนี้นะ เนี่ยงวดที่แล้วอ่ะเขาฝันออกห้าเจ็ดเก้า งวดนี้เขาฝันว่าลูกบอลหล่นลงมาเป็นเลขห้าศูนย์เจ็ด มันก็จะไปตรงกับคนนี้ที่ฝันว่าเด็กเขียนให้ ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่ยี่สิบสี่ เขาฝันว่าสามีขับรถชนข้างทางแล้วก็หมุนตกลงคลอง ทะเบียนรถสองแปดสาม สักพักมีรถอีกคันเนี่ยขับตกลงมากระแทกรถเราอีกที เราตะโกนถามรถเขาเลขอะไร มีคนตอบว่าห้าเจ็ด ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่ยี่สิบหก ฝันว่าไปร่วมงานมีคนมากมาย เจอคนครึ่งคนครึ่งงูเหมือนเป็นพญานาค แต่ครึ่งบนน่ะเป็นคน เขาเขียนเลขใส่กระดาษให้ตัวใหญ่มาก เขาบอกไปซื้อเอานะ สามใบ พอดีมียายแก่เดินมาขายลอตเตอรี่พอดีเลย เลยหยิบเอาเลขที่เขาเขียนให้อ่ะ เขาเขียนให้ตัวสีแดงเลยนะ ห้าเจ็ดแปด แต่ในกระดาษที่เขาเขียนให้อ่ะ เอ่อ ด้านหน้ามันห้าเจ็ดแปดใช่ไหม ด้านหลังอย่างเงี้ย เขาบอกมีเลขห้าหกด้วย ถ้ากลับหัวก็จะเป็นห้าเก้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว capture นะจ๊ะ พูดเสียงดังไม่ได้อะ ข้างบ้านนอนอยู่ ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่ยี่สิบเจ็ด ฝันว่า พาแฟนไปไหว้แม่ แต่แม่ไม่ชอบแฟนเรา แล้วแม่ก็เขียนเลขห้าเก้าบอกว่า จะไปหาซื้อหวยก่อน แม่เขาเสียชีวิตไปแล้วนะคะ ตอนที่เสียชีวิตเนี่ยอายุห้าสิบเจ็ด ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่ยี่สิบหก ฝันว่าไปรับรถใหม่ ป้ายทะเบียน ป้ายทะเบียนเป็นตัวเลขสีแดงเนาะ ห้าเก้าเจ็ดเก้า ต่อมาผู้หญิงฝันวันพระ ฝันว่าถามแม่ค้าลอตเตอรี่ว่า หวยเลขล่างออกอะไร เขาบอกว่าออกสี่สาม เลยพูดกับเพื่อนว่า โห ออกอายุราชินีตรงๆเลยสี่สาม ปีที่แล้วก็ออกอายุ ปีนี้ก็ออกอายุตรงๆเลย เขาบอกปีที่แล้วเขาก็ฝัน ฝันว่าหวยออกสี่สอง แล้วหวยก็ออกจริงๆออกสองสี่ ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่ยี่สิบเจ็ด ฝันว่าอุ้มเด็ก แล้วเด็กอะอึใส่เต็มเลย และมีผู้ชายเขียนเลขให้แล้วบอก หวยรัฐบาลออก เจ็ดสี่สาม เขาเขียนให้แล้วเขาก็พูดด้วยนะ ว่าเจ็ดสี่สาม ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่ยี่สิบเจ็ด ฝันว่า ผู้ชายแก่มาบอกให้ดูเลขธูป เขาบอกเป็นตัวเลขสีแดงเลย เลขห้าเก้าเก้า อ๋อ วันนี้ออกหวยลาวอะไรนะ เก้าแปดเก้าเก้านะ ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่ยี่สิบเจ็ด ฝันว่าจับฉลากได้เบอร์สี่สิบหก ต่อมาผู้หญิงฝัน ฝันว่าเด็กเนี่ยจับลอตเตอรี่ให้ แต่เขาบอกว่าแต่กลับเป็นแบบเนี้ย เป็นแบบเนี้ย น่าจะเป็น คนไปคอมเมนต์แล้วแต่เขาตอบ เขาไม่เข้าใจคำถามนะ เออ ในลอตเตอรี่น่าจะเขียนแบบเนี้ย สี่แปด พันคูณพัน แปดสี่ พันคูณพัน อันนี้เด็กจับให้ วันนี้ยี่สิบแปด เดือนนี้พฤษภามีสามสิบเอ็ดวัน เดี๋ยว เดี๋ยวปันจะลงให้อีกคลิปหนึ่ง ไม่แน่ใจว่า วันที่ยี่สิบเก้า สามสิบ อะไรเนี่ยนะ บอก บอกไม่ได้ วันนี้ วันนี้กำลังทดลองทำงานใน ใน MacBook เพราะว่าทีแรกเนี่ย ปังทำในโทรศัพท์ คือ เข้าเข้าออกออกเข้าออกเนี่ย แล้วเวลาเหมือนทำคลิปทำอะไรหรืออะไรเงี้ย แล้วคนก็แชทเด้งมั่งอะไรมั่งเงี้ย มันก็เลยไม่สะดวก ก็เลยจะทดลอง คือใช้ไม่เป็นอ่ะ ซื้อมาใช้ไม่เป็นให้หลานสาวสอนอยู่สองวันแล้ว ก็เดี๋ยวถ้าเข้าที่ ปังก็จะมีเวลามาเล่าฝันเยอะขึ้นนะคะ ตอนนี้ปังเหนื่อยเพราะว่าโทรศัพท์เครื่องเดียวมันเข้าออกเข้าออกเข้าออกเฟซอะเฟซมันเยอะ แต่ถ้าทำใน MacBook อะเหมือนเรา เราจำ จำเฟซตัวนี้ไว้อะล็อกอินเอาไว้อะเราก็ไม่ต้องเข้าออกเข้าออกเงี้ย อืม ก็เดี๋ยวอีกสักวันสองวันนะคะ เดี๋ยวจะมาลงคลิปให้ เออพูดเบาหน่อยนะ เพราะปังเกรงใจข้างบ้านเขานอนอยู่ เดี๋ยวจะมีคนบอกว่าเสียงเบามากเลย เกรงใจเขานะคะ ก็คลิปนี้พอแค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมแล้วก็ยังเป็นกำลังใจให้เสมอมานะคะ เดี๋ยวถ้ามีเวลาจริงๆ จะไปไล่อ่านคอมเมนต์นะคะ ก็ยังไม่ได้ไม่ได้ทิ้งไปไหน ไม่ไม่ไม่เคยคิดจะทิ้งช่อง เพราะว่าคือทำมาก็ปีกว่าละ ผู้ติดตามก็ก็เริ่มมีขึ้นมาแล้ว เราก็ไม่อยากจะทิ้งตรงนี้ ก็ยังจะรักษาเอาไว้แต่ว่าลงคลิปบ้างไม่ได้ลงบ้าง แล้วแต่สะดวกความว่าง หรือว่ามีธุระ <laughs> หรือว่าปวด คือมีข้ออ้างตลอดอะมะปางอะ <laughs> ทุกคนก็จะบ่นนะคะ ก็ ดึกมากแล้ว เดี๋ยวฝ่าจะอัพอัพโหลดทำปก ก็น่าจะตีสี่กว่าๆแหละฝ่าจะได้ลง ก็วันนี้พอแค่นี้นะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ